สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ ยังมีงานทำอยู่เฉยเลยอะ ทีมงานป๋านวมครับ ใครสนใจดินช่วงนี้ก็ กริ้งกลางหาป๋านวมได้เลยนะ อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับดินค่อนข้างจะเยอะ สระลึกมาก แต่เรามาอยู่ใกล้ๆ เจ้าแคทครับ อ้าวไป สู้เลยพี่เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ขึ้นสบายๆครับ อ่าสามหนึ่งสามเอ้ยสามหนึ่งสาม ไม่ใช่ใบหวยนะ แคทครับ นี่จอมเปลือยครับ แกจะใช้ระบบอ่าระบายความร้อน ระบบเปลือย โคลนเยอะมากครับ อันนี้เฉพาะโคลนก็ โอ้ เอาดินลงเลยครับดินดินตมเลย อ่าถอยไปเดอะฟาสครับ ร็อกกี้ร็อกกี้ ร็อกกี้สายแรง ฮะ <laughs> เอ้ยรองเท้าจะตกได้ดิ อ่าโลโก้โวลโว่นะ <laughs> ห้าร้อย เอาอะไรมาติดเยอะแยะเลยอ่ะ ลูกผสมนี่หว่าคันนี้ ตอนนี้กำจัดโคลนกันครับก่อนจะขุด น่าจะขุดได้หมดเลยนะเพราะว่า ดินโคลนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ฝนตกก็วิ่งได้สบายๆ ปุงกีค่อนข้างจะ สั่นคลอนเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดน้ำตรงนี้ลงไป โอ้ขุดแบบชันๆเลยครับไม่ต้องมี slope นี่แหละเขาเรียกว่าขุดเอาดิน ตกลงมานี่หมดสิทธิ์ขึ้นนะ อันนี้เอาลงไปอีกประมาณ สองถึงสาม เมตรครับ เอาไว้เอาไว้ ทำการเกษตร รดน้ำทุเรียนครับเขาปลูกทุเรียนอยู่ประมาณ สองสามต้น เฮ้ยเฮ้ยเดินไประวังได้เลยพี่ เดี๋ยวเราจะอยู่มุมบนครับไปดูมุมบน เดี๋ยวอยู่มุมล่างกัน นี่เราพามาอยู่มุมบนแล้วครับ มุมค่อนข้างจะเสียวมากเลย <laughs> โอ้ดินหินครับดินสวยมาก อันนี้ก็จะเอาน้ำลงไปก็จะขุดได้อีกครับตรงนี้ ไป เดอะฟาดครับว้ายดันตูดน้อย ว้าตกหลุมครับ <laughs> ถอยผิดเหลี่ยมครับ อันนี้ก็เหลือแต่ไส้แล้วครับ ที่ครอบไส้ก็เอาออกหมดแล้วครับ ปันนวมครับ ใช้รถได้คุ้มมาก งานไม่เคยขาดครับ มีทำตลอดไม่ ไม่ว่าจะหน้าร้อน หน้าหนาวหน้าฝนแกจะลุยตลอดครับ อันนี้เก่านอกเลยนะ โอ้ดินค่อนข้างจะผุครับ โอ้ดูอะ ลึกมาก กงกีค่อนข้างจะใหญ่นะ มีแอร์แต่ไม่เปิดครับ โอ้ดิก้ามาแล้วครับ สายควัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โหดนะวะ อ่านี่ก็ไล่โคลนลงไปก่อนครับ ยึบ